บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เวลาเราได้ยินเสียงอาซาน บ่งบอกถึงว่าช่วงนั้นได้เวลาละหมาดแล้วนะ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด ตรงนี้ จิตสำนึกของเราเนี่ยเป็นไปดังการที่เราได้ยินคำประกาศเรียกร้องที่เรียกว่าอาซานหรือเปล่า เพราะคำประกาศเรียกร้องที่เรียกว่าอาซานเพื่อ ประกาศว่าเข้าเวลาละหมาดประกาศเชิญชวนพี่น้องไปสู่การละหมาดเนี่ย ประโยคแรกเลยนะ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด ถามว่าเรารู้ความหมายตรงนี้ไหม พอรู้ความหมายตรงนี้แล้วจิตสำนึกของเราเนี่ยนึกอย่างไร กับความหมาย ที่ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด นึกยังไง ถ้าทุกคนเข้าใจความหมายตรงนี้ แล้วก็เกิดจิตสำนึกจริงๆว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด ปัญหาต่างๆที่บอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยละหมาดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยละหมาด มันก็จะหายไปจาก จิตสำนึกของพี่น้อง แล้วก็จะมีจิตสำนึกว่าไม่ได้แล้วนะ งานต้องหยุดไว้ก่อน กีฬาต้องหยุดไว้ก่อน การละเล่นต้องหยุดไว้ก่อน ขายของต้องหยุดไว้ก่อน แม้กระทั่งทำอะไรที่หยุดได้หยุดเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะสนองตอบ คำประกาศเชิญชวนไปสู่การละหมาดว่าอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย เราพูดกันในในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยพี่น้องลองดูสิ ผมว่าประมาณสักห้าร้อยครั้งได้นะ อันนี้ไม่ได้นับแบบละเอียดนะนะห้าร้อยครั้งได้ เอารับอาซานกล่าวตอบรับอาซานเนี่ยรับรับอาซานอัลลอฮุอักบัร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 สี่ครั้งแล้วมาตอนหลังท้ายอาซานก็อีกเท่าไหร่อีกอีกสองครั้งก็เป็นหกครั้ง หกห้าสามสิบอาซานในแต่ละวันเนี่ยนะสามสิบครั้งละคำว่าอัลลอฮุอักบัร เอาตอนอิกอมะห์เราได้ยินบางคนเขาก็กล่าวตามบางคนไม่กล่าวตามอันนี้ไม่ได้เป็นบทบัญญัติอะไรนะแต่ว่าในสู่การละหมาด ในภาวะที่ชีวิตของเราร่างกายของเราเข้าสู่การละหมาดอัลลอฮุอักบัร ตักบีรตุลอิหรอมเดี๋ยวก็อัลลอฮุอักบัรตักบีรเคลื่อนอิริยาบถไปสู่การรุกัว พอขึ้นมายืนตรงปั๊บก็อัลลอฮุอักบัรก็ ไม่ต้องยกมือนะอัลลอฮุอักบัรก็ลงสู่การสุญูดสุญูดแล้วขึ้นมานั่งระหว่างสองสุญูดก็อัลลอฮุอักบัรลงไปสู่ญูดอีกก็อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรในขณะที่เราละหมาดอยู่เนี่ย ตั้งกี่ครั้งนะพี่น้องแล้วก็ละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา ถ้านับสุนัตด้วยรอวาติบอีกสิบสองรอกอะ อัลลอฮุอักบัรกล่าวในละหมาดตั้งเท่าไหร่ อัลลอฮุอักบัรในขณะที่เราอ่านวิริดหลังละหมาด อ่านตัสบีฮ์อ่านตะฮมีดอ่านตักบีร กล่าวซิกรุลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอีกอย่างละสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสาม ห้าเวลาเท่าไหร่ครับ ละหมาดตะฮัจญุดอีกล่ะ ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดอีกล่ะ อัลลอฮุอักบัรพี่น้องแม้กระทั่ง คุยกันเนี่ยบางทีเราก็มีอัลลอฮุอักบัรหลุดลอดออกมาจาก ริมฝีปากของเราที่กล่าวสรรเสริญที่กล่าวให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าอัลลอฮุอักบัรเนี่ยผู้ศรัทธากล่าวเนี่ยผมว่าอย่างต่ำๆก็ประมาณห้าร้อยครั้งในแต่ละวันอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ใหญ่ที่สุด พอได้ยินเสียงอาซานปั๊บอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะพี่น้อง ต้องเกิดจิตสำนึกว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆงานในดุนยานี่เล็กหมดเลย ซักผ้าเล็กกว่าล้างถ้วยจานหยุดไว้ก่อนทำความสะอาดบ้านหยุดไว้ก่อน อะไรที่หยุดได้หยุด ถ้าหยุดแล้วมันไม่เสียหาย เดี๋ยวจะมาเถียงผมว่าเอ๊ะแล้วขับเครื่องบินอยู่ต้องหยุดหรือเปล่าไม่ต้องหยุดนะ ขับรถอยู่เอาเลยไม่ต้องหยุดถ้าถ้าเกิดเลี้ยวเข้าปั๊มได้ได้เวลาละหมาดแล้ว ทำในตอนต้นๆของเวลาเนี่ยดีที่สุด เพื่อที่จะ ทำให้เกิดจิตสำนึกในหัวใจของเราว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดไอ้เรื่องเดินทางเรื่องอะไรก็ตามแต่หยุดละหมาดก่อนได้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้คุยเรื่องหะดีษบางบทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความสำคัญ ของการละหมาดในตอนต้นๆของเวลา ผมโยงเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อที่จะให้พี่น้องเกิดจิตสำนึกก่อนว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆอัลลอฮ์สำคัญที่สุด อัลลอฮ์หนึ่งเดียวที่เราจะต้องให้ความเคารพภักดีสำคัญที่สุดสำคัญกว่าภาระต่างๆในดุนยานี้ทั้งหมด ถ้าเราสามารถหยุดภาระตรงนั้นไว้ได้และโดยไม่เสียหายนะหยุดไว้ก่อน ให้ความสำคัญกับคำว่าอัลลอฮฺอักบัรและ ให้ความสำคัญกับในการละหมาดในตอนต้นๆของเวลา การละหมาดในตอนต้นๆของเวลาเป็นเรื่องที่ดีที่สุดพี่น้อง เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเกียรติยศ เป็นเรื่องของการ ชี้ให้เห็นว่าคนคนนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือภารกิจต่างๆทั้งหมด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา ละหมาดในตอนต้นๆของเวลา เป็นสิ่งที่ชี้บ่งให้รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับคำว่าอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยมากเหลือเกินในชีวิตของเขา ยกเว้นอยู่เวลาเดียวพี่น้องที่ท่านนบีส่งเสริมให้ไปละหมาดในตอน ล่าๆหน่อย นั่นก็คือการละหมาดอิชา ละหมาดอิชาเนี่ยท่านนบีสอนเอาไว้นะครับว่า ลาลาอันอาชุกกะอะลาอุมมะตี ละอามัรตุฮุม อัยยุอัคคิรูอัลอิชาอะ อิลานิสฟิลเลนเอาซุลุซิฮี ถ้าไม่เป็นความยากลำบาก แก่ประชาชาติของฉัน ฉันจะใช้ให้ประชาชาติของฉันเนี่ยนบีบอกว่า เลื่อนการละหมาดอิชาไปอยู่ในยามดึกๆ ไปอยู่ในยามดึกๆหรือไม่ก็เศษหนึ่งส่วนสามของกลางคืน นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้แนะนำ เกี่ยวกับการละหมาดอิชา นะครับ ทีนี้ละหมาดอื่นๆล่ะ ละหมาดอื่นๆเป็นยังไง ละหมาดอื่นๆก็ในตอนต้นๆของเวลาดีที่สุดพี่น้องครับ ในตอนต้นๆของเวลาดีที่สุด โดยใครที่ มีความพยายามที่จะละหมาดในตอนต้นๆของเวลา ผลบุญที่เขาจะได้รับนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมาบอกเอาไว้ ดูในหะดีษบทนี้นะ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามตอบรอนี อันอายาตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะฮูซะมิอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อะลัยกุมบิซิกริลลาห์ อะลัยกุมบิซิกริร็อบบิกุม วะศ็อลลูศอลาตะกุมฟีอัวลิวักติกุม ฟะอินนัลลอฮะยุฎออิฟุละกุม ท่านอายาต รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าแท้จริงเขาได้ยินมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยท่านรอซูลกล่าวว่า จำเป็นแก่พวกท่านที่จะต้องมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มากๆให้เอาใจใส่ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เรื่องการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้ว นะครับแต่ก็อินชาอัลลอฮ์ ก็จะต้องนำกลับมาพูดอีก บางทีพูดครั้งเดียวสองครั้งเนี่ยพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจโดยละเอียดบางทีแง่มุมต่างๆที่นำเสนอเนี่ยนะบางที อาจจะต้องนำเสนอในแง่มุมอื่นๆบ้างว่าในเรื่องเดียวกันนี่แหละ ซิกรุลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์คงจะได้นำเอามาพูดคุยกับพี่น้อง ทีนี้ประโยคท้ายของหะดีษนี้เนี่ยบอกยังไง วะศ็อลลูศอลาตะกุมฟีอาวลิวักติกุม และสู่เจ้าทั้งหลายจงละหมาด ละหมาดของพวกท่านฟัรดูนี่นะจงละหมาดในตอนต้นๆของเวลา เพราะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มผลบุญให้อีกเท่าหนึ่ง อยู่ดออิฟเนี่ยนะครับอยู่ดออิฟละกุมอัลลอฮ์จะเพิ่มผลบุญให้อีกเท่าหนึ่งตรงนี้หมายถึงผลบุญที่เราได้รับเนี่ยคูณสอง เดียฟะไปถึงว่าคูณสองได้อีกเท่าหนึ่ง เอ้าละหมาด ฟัรดูห้าเวลา เราก็พยายามขมักเขม้นที่จะไปละหมาดฟัรดูเป็นญะมาอะห์รวมกันที่มัสยิด ได้ผลบุญถึงยี่สิบเจ็ดเท่า แต่ถ้าไปแล้วอิหม่ามเขาอัลฮัมดุลิลละห์ ละหมาดในตอนต้นๆของเวลา คูณสองอีก เราเหมือนกันสมมุติว่าไม่ได้ไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ยพี่น้อง พยายามอย่าโอ้เอ พยายามมาถึงเวลาแล้วก็นอนก่อนอะไรก่อนทำแบบเนี้ยนะครับไม่ถูกต้อง ถามว่าละหมาดยังใช้ได้ไม่ได้ ผลบุญมันน้อย อยากจะให้พี่น้องได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ทำในชนิดที่มันอัฟดอลประเสริฐที่สุด เรื่องที่เราคุยวันนี้เนี่ยส่งเสริม ผมเตือนตัวผมเอง เตือนพี่น้องทุกคนว่าเรื่องของการละหมาดพยายามนะให้นึกถึงคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุด พอได้ยินเสียงประกาศแบบนี้แล้วปั๊บเข้าเข้าสู่เวลาละหมาดแล้วปั๊บเนี่ยพี่น้องพยายามหยุดภารกิจต่างๆแล้วหันมาเอาใจใส่ในการละหมาดฟัรดูตอนต้นๆของเวลายกเว้นละหมาดอิชาที่อธิบายไปแล้ว ละหมาดในตอนต้นๆของเวลาหะดีษเมื่อสักครู่นี้ อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบไปแล้วนะครับว่าฟาอินนัลลอฮะยุฎออิฟุละกุม แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มผลบุญอีกเท่าหนึ่ง ได้ละหมาดตรงนั้นน่ะสมมติว่าจะได้เท่าไหร่ก็ตามแต่สมมติว่าได้สามสิบ นะหรือว่าอาจจะได้ เอ่อสิบห้าหรืออาจจะได้ยี่สิบ ยี่สิบผลบุญยี่สิบความดีนะ อัลลอฮ์คูณสอง ยี่สิบก็กลายเป็นสี่สิบ นะยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นเท่าไหร่เป็นห้าสิบสี่เอาได้ขึ้นไป อัลลอฮ์คูณสองให้นะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ยังไงก็ตามแต่พยายามขนขวายนะพี่น้องในการ ในการที่เราจะได้ละหมาดในตอนต้นๆของเวลา และถือว่าเป็นสภาพที่ดีที่สุด ดียังไงมีหะดีษบทหนึ่งนะ สุอีลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อายุลอิสลามิอัฟดอล ท่านนบีถูกถามนะครับว่าอิสลามประเภทไหนเนี่ยดีที่สุด พี่น้องฟังให้ดีนะ อิสลามประเภทไหนดีที่สุดท่านนบีสอน ท่านนบีถูกถาม ก็ละท่านนบีก็กล่าวตอบอย่างนี้นะครับว่าอัสศอลาตุลิอาวลิวักติฮา อัสศอลาละหมาดลิอาวลิวักติฮาในตอนต้นต้นของเวลา ตรงนี้ถือว่า เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ปฏิบัติตัวดีที่สุด เรื่องของการละหมาดเนี่ยพี่น้อง จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องเอาใจใส่ และพยายามเอาใจใส่ทำในสภาพที่มันดีที่สุด วันนี้คุยในเรื่องของการละหมาดในตอนต้นๆของเวลา มีหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์คูณสอง ผลบุญเนี่ยอัลลอฮ์คูณสองหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่อัฟดอลที่สุดประเสริฐที่สุดในการที่คนคนนั้นอยู่ในศาสนาอิสลามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกหะดีษหนึ่ง ฝากเป็นหะดีษทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า สุอีลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลถูกถาม หะดีษเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านรอซูลถูกถามเหมือนกันว่า อิสลามประเภทไหนเนี่ยประเสริฐที่สุดหะดีษนี้ก็ถูกถามเหมือนกันนบีตอบ ตอบเรื่องเดียวกันเลย อายุลอามาลอะฮับบุอิลัลลอฮิอัซซะวะญัล การงานประเภทไหนที่อัลลอฮ์รักมากเหลือเกิน อัลลอฮ์รักมากเหลือเกินการงานประเภทไหนท่านนบีก็ตอบว่าอัสศอลาตุ ฟีอาวลิวักติฮาคือการละหมาดในตอนต้นๆของเวลาอัลลอฮุอักบัร บางรายงานก็บอกว่าอัสศอลาตุอะลาวักติฮาคือการละหมาดในเวลาของมันแต่ดีที่สุดแล้วก็คืออัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือการละหมาดในตอนต้นๆของเวลา ดังนั้นต่อไปนี้นะพี่น้อง พอได้ยินเสียงอาซานว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดต้องให้อัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตของเราอย่างแท้จริง เกิดจิตสำนึกว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกดุนยานี้ ภารกิจต่างๆที่หยุดได้หยุดซะก่อนพี่น้อง ดุนยาเนี่ยจะทำยังไงก็ตามแต่ถ้าเราหลงว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกสักชั่วโมงนึงก็ได้ค่อยมาละหมาดอีกสักชั่วโมงครึ่งก็ได้ค่อยมาละหมาดเวลายังอีกถมเถไป ความคิดแบบนี้เป็นก้าวแรกของชัยฏอนที่จะทำให้หัวใจของเรานั้น เพิกเฉยต่อการละหมาด ไม่ให้ความสำคัญของการละหมาดและ ลดระดับที่หัวใจของเราจะเกิดความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะลดดีกรีลง ในการที่เราจะให้อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภารกิจต่างๆในดุนยานี้ทั้งหมด เพราะนั้นได้ยินเสียงอาซานแล้วพี่น้อง ให้อัลลอฮ์เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในหัวใจของเรา ภารกิจต่างๆหยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็พยายามผลักดันตนเองไปสู่การละหมาดในตอนต้นๆของเวลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์